สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยผมหมอหนุ่มครับ วันนี้เราจะพูดคุยกับ คุณพ่อคุณแม่ เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของลูก คุณพ่อคุณแม่สังเกตไหมครับว่าเมื่อไหร่ เด็กจะเริ่มป่วย หลายคนคิดว่าเด็กเพิ่งคลอดใหม่ๆน่าจะป่วยง่ายเพราะร่างกายยังไม่แข็งแรง แต่จริงๆแล้วเด็กในช่วงสามเดือนแรกจะไม่ค่อยป่วยครับ เพราะเด็กได้รับภูมิคุ้มกัน จากคุณแม่ผ่านรก มาสู่ตัวเขา ดังนั้นเด็กก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงใกล้เคียงกับคุณพ่อคุณแม่เลยครับ แต่ภูมิคุ้มกันที่ได้มานี้จะค่อยๆลดลงเรื่อย ในขณะเดียวกันร่างกายของเด็กก็จะพยายามสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเอง ซึ่งจะต้องใช้เวลาถึงประมาณอายุขวบครึ่งถึงสองขวบ เขาจึงจะกลับมาแข็งแรง อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสามเดือนแรกเป็นช่วงที่เด็กอาจจะไม่ป่วยครับ แต่เขาจะเริ่มป่วยเมื่ออายุสามเดือนขึ้นไปครับ จะมีโรคสองกลุ่มด้วยกันที่จะพบบ่อยในเด็ก กลุ่มแรกก็คือเรื่องของไข้แล้วก็ไข้หวัดครับ พอภูมิคุ้มกันของคุณแม่ตกลงถึงระดับที่ต่ำสุด นะครับเด็กก็จะเริ่มป่วยครับ แต่ในขณะเดียวกันช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าลูกแข็งแรงขึ้นคอเริ่มชันแข็ง เขาสามารถ ออกจากบ้านได้พ่อแม่ก็อาจจะพาไปเที่ยวครับ ขณะเดียวกันพ่อแม่ก็ วุ่นวายอยู่กับการเลี้ยงลูกในช่วงสามเดือนแรก ไปไหนก็ลำบากก็เลยอยากจะออกนอกบ้าน อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะเด็กดูเหมือนแข็งแรงแต่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง พอออกไปนอกบ้านก็จะไปติด จากเด็กอื่นๆหรือติดจากผู้ใหญ่ก็ได้ครับ แค่เด็กติดหวัดจาก ผู้ใหญ่ ติดจากพ่อแม่หรือติดจากพี่น้อง ก็แย่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรจะพาเด็กไป เดินห้าง โดยเฉพาะไปเล่นใน ที่ที่มีเด็กเยอะๆนะครับเช่นที่ มีลูกบอลเยอะๆครับแล้วก็ปาลูกบอลเล่นกัน ตรงนั้นก็เป็นบริเวณที่ถือว่าสกปรกมาก เด็กหลายคนก็ บ้วนน้ำลายไปติดอยู่ที่ ลูกบอลเหล่านั้น นะครับบางคนก็มีขี้มูกขี้มูก พวกนี้ครับเป็นทางติดต่อที่สำคัญของเชื้อโรค เพราะฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นจะต้องไปห้างจริงๆก็ช่วยไปในช่วงเวลาสั้นๆพอนะครับ แล้วก็ไปในช่วงที่คนไม่เยอะ ถ้าไปในช่วงที่มีคนเยอะก็เป็นผู้ใหญ่เยอะก็ยิ่งดีกว่าเด็กเยอะครับ และไม่ควรจะไปเล่นในสถานที่มีเด็กรวมกันมากๆนอกจากนั้นก็ไม่ควรจะส่งเด็กไปเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่ หรือเข้าโรงเรียนเร็วจนเกินไปนะครับ เพราะเด็กก็จะป่วยได้ง่าย ช่วงที่สองที่เด็กจะป่วยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็แม้ว่าเขาจะแข็งแรงละ เมื่ออายุขวบครึ่งถึงสองขวบ ก็ช่วงที่เข้าโรงเรียนครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร่างกายอาจจะแข็งแรง แต่เนื่องจากเชื้อโรคเยอะครับ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะไป แพร่เชื้อโรค กับเพื่อนๆครับ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตเลยว่าก่อนเข้าโรงเรียนเด็กไม่เคยป่วยเลย หลังจากเข้าโรงเรียนหรือเข้าเนอร์เซอรี่เนี่ยเด็กจะป่วยเกือบทุกวันเลยครับ แล้วก็ไม่หายสักที นะครับ ก็ต้องใช้เวลาครับกว่าเด็กจะสร้างภูมิคุ้มกันแข็งแรงแล้วก็ไม่รับเชื้อจากเพื่อนๆเนี่ย ก็เข้าถึงอนุบาลสามหรือปหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กถึงอนุบาลสามและปหนึ่งเด็กก็จะป่วยห่างออก หมอบางคนก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมเด็กถึงป่วยบ่อยก็ให้การวินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้ ทั้งๆที่จะไม่ใช่ครับ เพราะถ้าเขาเป็นภูมิแพ้เขามักจะป่วยตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนแล้วครับ แต่นี้มันจะมีประวัติชัดเจนครับ เด็กไม่เคยป่วยเลย จนกระทั่งเข้าโรงเรียน เขาป่วยบ่อยขึ้น นะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ครับ ติดตามอาการดูก็ได้ครับ พอถึงอนุบาลสามปหนึ่ง พอเขากลับมาแข็งแรงดี นะก็พอจะบอกได้แล้วครับว่าไม่ใช่ภูมิแพ้หรอกแต่เป็นการ เป็นหวัดบ่อยๆเป็นหวัดซ้ำซาก เนื่องจากสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม เรื่องที่สองที่เด็กจะป่วยครับคือเรื่องอาการท้องเสีย เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ ก็เกิดขึ้นจากการอมนิ้วครับ เด็กจะเริ่มสำรวจอวัยวะในร่างกาย แล้วก็พบว่า เขามีความสุขในช่องปาก การดูดนิ้วทำให้เขามีความสุข เพียงแต่มือของเขาไม่สะอาดเท่านั้นเองครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะเช็ดมือดึงนิ้วเด็กออกจากปากและเด็กก็ ดูดนิ้วอีกเพราะเขามีความสุขไงครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดท้องเสียขึ้นมีได้ง่ายมากครับในช่วงเด็กอายุหลังสามเดือน ก็ต้องทำใจนะครับในบางส่วน นะครับ เอ่อมันมีภาษาโบราณครับเรียกว่าอาการท้องเสียในช่วงนี้ว่ายืดตัว คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมักจะเรียกว่าเนี่ยมันท้องเสียยืดตัวเดี๋ยวมันก็หายเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาการท้องเสียเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการยืดตัวครับ ยืดตัวก็คือมีการเปลี่ยนท่าทางครับ เอ่อเช่นเขาสามารถที่จะคว่ำได้ คลานได้ลุกขึ้นนั่งได้เอง พอดีช่วงที่มีการยืดตัวของเด็กเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กชอบอมนิ้วพอดี โบราณก็เลยมีการเชื่อมโยงที่ไม่ถูกต้อง นะครับว่าการยืดตัวทำให้เด็กท้องเสียจริงๆเกิดจากการอมนิ้วครับ เด็กก็จะอมนิ้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พยายาม ดึงนิ้วออกจากปากเท่าที่ทำได้ครับ พอเขาโตขึ้นเรื่อยๆกระเพาะอาหารแข็งแรง แม้เขาจะอมนิ้ว อาการท้องเสียก็มักจะไม่เกิดขึ้นบ่อยๆครับ ก็ประมาณอายุหนึ่งขวบครับ เพราะฉะนั้นอายุหนึ่งขวบเป็นวัยสำคัญครับที่กระเพาะอาหารแข็งแรงละ แม้เด็กจะดูดนิ้วได้อะได้สิ่งสกปรกเข้าไปในปาก ก็จะไม่ค่อยท้องเสียเหมือนกับเด็กเล็กๆแล้ว และวัยหนึ่งขวบนี่แหละครับที่เป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้ กินข้าวสามมื้อ แล้วก็กินนมเป็นอาหารเสริม สองโรคสำคัญครับ ที่เราจะพบแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้อง เตรียมกายเตรียมใจไว้เนาะ ว่าแม้เขาเติบโตขึ้นและดูแข็งแรงแต่เขาจะป่วยบ่อยขึ้น มันมีวิธีป้องกันอะไรได้บ้างครับที่จะทำให้ เด็กไม่ป่วยบ่อย เราก็ดูที่สองส่วนด้วยกันครับที่ตัวเด็กเอง เราจะทำไงให้เด็กแข็งแรงที่สุดทั้งทั้งที่ภูมิเขาไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก ข้อแรกครับกินนมแม่นานๆครับ นมแม่ก็ช่วยป้องกัน ไม่ให้เขาป่วยหรืออย่างน้อยก็ทำให้การป่วยเกิดขึ้นช้าลง เช่นถ้าเด็กไม่กินนมแม่อาจจะเริ่มป่วยตั้งแต่ สามสี่ เดือน เด็กที่กินนมแม่อาจจะเริ่มป่วยเมื่ออายุหกเดือนไปแล้ว ประการที่สองครับฉีดวัคซีนครับที่ป้องกันโรคต่างๆนะครับ ก็มีวัคซีนที่สำคัญก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ ซึ่งฉีดได้เมื่อเด็กอายุหกเดือนขึ้นไป สำหรับวัคซีนของ การป้องกันโรคท้องเสียก็ได้แก่วัคซีนโรตาครับ ซึ่งนั้นใช้วิธีหยอด ประการที่สองเราจะจัดการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งแวดล้อมของเด็กเนี่ยก็คือ สถานที่ที่เขาอยู่ ผู้คน ที่อยู่กับเขานะครับเช่นสมาชิกในครอบครัว ที่มีอาการป่วยก็ไม่ควรอยู่ใกล้เด็กครับ หรือปิดหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆอันนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำ อันที่สองก็คือ พยายามออกนอกบ้านให้น้อยที่สุดอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว อย่าไปเดินห้างถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้าโรงเรียนเร็ว อย่าไปโรงพยาบาลโดยไม่ได้เจ็บป่วย นะครับอย่างไรก็ตามครับมีบางโรคที่ป้องกันได้ยากครับ และเด็กอาจจะต้อง จำเป็นต้องเป็นนะครับ เพราะมันไม่มีวัคซีนป้องกัน มันเด็กที่เข้าโรงเรียนอนุบาลหรือเนอร์เซอรี่ก็คงไม่รอดนะครับ ที่จะเป็นโรคมือเท้าปาก หรือติดเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง ซึ่งมีการแพร่ระบาดหนักเมื่อปีสองปีที่แล้ว คือ อาร์ เอส วี คุณพ่อคุณแม่ครับ เด็กจะป่วยได้บ่อยเมื่ออายุสามเดือนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นอาการไข้ ไข้หวัดหรือท้องเสีย เป็นเรื่องธรรมดาครับที่อาจจะเกิดขึ้น และเด็กก็จะเป็นไข้แล้วก็เป็นหวัด บ่อยครั้ง อีกทีหนึ่งเมื่อเขาเข้าโรงเรียน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถป้องกันโดยทำให้เด็กแข็งแรงที่สุดโดยการกินนมแม่ให้นาน แล้วก็ฉีดวัคซีนหรือหยอดวัคซีนบางชนิด เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วก็วัคซีนโรตา จัดการสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับเขานะครับ อย่าเดินห้างโดยไม่จำเป็น อย่าเข้าโรงเรียนเร็ว อย่าไปโรงพยาบาล โดยไม่มีเหตุผลใดๆ ที่เหลือก็ต้องทำใจอะครับ เด็กจะต้องป่วยบ้าง เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ พอถึงจุดจุดหนึ่ง ประมาณอนุบาลสามหรือปหนึ่ง เขาจะแข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่อย่างพวกเราครับ จะป่วยน้อยลง ห่างออกไปเรื่อยๆ เมื่อสุขภาพเขาแข็งแรง เมื่อเขาโตโตขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกติดต่อผมได้ที่แฟนเพจ คลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ